ลงทะเบียนไว้นะครับ ใครที่บอกว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนอย่าลืมนะครับก่อนที่จะกลับ และวันนี้หลังจากที่เสร็จสิ้นงานแถลงข่าวห้ามพลาดโดยเด็ดขาดครับ ที่จะได้แวะเวียนไปที่
มีนโยบายแคมเปญเที่ยวคนละครึ่งออกมา ก็เป็นการเอื้อกันเสริมในเรื่องของเชียงใหม่แกรนด์เซล เราอยากจะทำให้เชียงใหม่แกรนด์เซล เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวในช่วงที่เราเรียกว่า Green Season เพิ่มมากขึ้น โดยที่เราณตอนนี้ เรามีพันธมิตร ทั้งสายการบินเองโรงแรม รวมถึง สถานที่พักบูติกร้านอาหาร สนามกอล์ฟแล้วก็ กิจกรรม outdoor ต่างๆนะครับ
อีกเดือนหนึ่งนะครับที่เป็นเดือนของ MICE Business แล้วก็ and Expo นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่จะพยายามยกระดับเรื่องของการทำ Expo เรื่องของการทำงานเกี่ยวกับ MICE นะครับแล้วก็เป็นอีกเดือนแล้วก็เป็นอีกห้วงเวลาที่ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของเราเนี่ยพยายามขับเคลื่อนนะครับในภารกิจของด้านการท่องเที่ยวและกีฬานะครับจะเห็นว่ามากขึ้นนะครับโดยใช้จังหวัดเชียงใหม่เราเป็นฐานที่จะทำเรื่องฮาลาลความกรุณาเมตตาทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยท่านรองผู้ว่านะครับ
ซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ในปลายปีนี้นะคะ ก็สายการบินเอติฮัดนะคะ ก็จะบินตรงเข้ามาสู่จังหวัดเชียงใหม่จากอาบูดาบีนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งโอกาสสำคัญ ซึ่งก็ในส่วนของเทศกาลอาหารฮาลาลรวมถึงทั้งสถานประกอบการอาหารฮาลาลเองนั้นนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการเติมเต็ม แล้วก็เรียกได้ว่า เตรียมความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวภาคตะวันออกกลางรวมถึงกลุ่มยุโรปที่จะสปริงเข้ามายังจังหวัดเชียงใหม่อะค่ะ
กิจการของฮาลาล ซึ่ง เรามีโรงงานที่ขอรับการสนับสนุน ฮาลาลนะครับ 150 แห่ง หรือโรงงาน แต่ว่า 90% นั้นจะเป็นศาสนิกอื่นครับท่านรอง เป็นมุสลิมจริงๆก็ประมาณ 5 แห่ง ที่ขอรับการอนุญาต รับรองฮาลาล จาก สำนักจุฬาราชมนตรีนะครับ ก็สามารถที่จะบริโภคได้เพราะเป็นเรื่องของการ ความสะอาดที่มุสลิมเรานั้น เรา ให้ความสำคัญที่สุด
ฝาก จริงๆเที่ยวคนละครึ่งเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มาช่วยเชียงใหม่นะครับในภาคเหนือทุกคนรู้ไหมครับว่าคือเราเป็นหนึ่งในจังหวัดที่เป็นจังหวัดหลักเพียงจังหวัดเดียว ที่ได้สิ่งนี้ นะครับ ไม่ใช่เฉพาะในเดือนกรกฎาคมเราเตรียมสิ่งที่ดี สิ่งที่ดี สิ่งที่น่าสนใจ สิ่งที่จะสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับนักท่องเที่ยว ตั้งแต่กรกฎายาวไปถึง สิ้นปีเลย
เชียงใหม่ Grand Sale 2025 เทศกาลอาหารฮาลาลปี 2568 และงานลานาเอ็กซ์โป 2025 และขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการทำสัญลักษณ์เปิดงานเทศกาลอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ครับ
เรียกว่าผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวทั้งหมดของจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ร้านอาหาร สถานบันเทิง
Chiang Mai is a paradise for shopping trip.
แล้วก็ กิจกรรม outdoor ต่างๆสนาม
There are a good mix of large and modern shopping
กอล์ฟ นะครับและอีกหลากหลายที่เข้ามาร่วมโครงการเชียงใหม่แกรนด์
and lifestyle complex,
เซลซึ่งจะ
and some stylish local market to meet
ให้ส่วนลด พิเศษ ในช่วงเทศกาลของเชียงใหม่แกรนด์เซล
Neya lifestyle Thai
เทศกาลอาหารฮา ลาล
visitors. You can find brand well
ครึ่งปี มากกว่า 50 ล้าน
distinctive art and craft from Chiang Mai local independent seller to grab a look.
ซึ่ง อันนี้เราเริ่มในช่วงเดือนกรกฎาคม แล้วก็ยังมีในส่วนปลายเดือนกรกฎาคมจะมี
Chiang Mai has the second largest number of international schools in the country.
จาก อินโดนีเซียนะครับที่จะ เข้ามาในช่วง
Each international school has its own international curriculum to suit each students for higher education.
เทศกาลอาหารฮาลาล เรียกว่า ตอบรับเป็นอย่างดีของ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับในส่วนของสุดท้ายก็คือในส่วนของ
Chiang Mai University is considered as the best education center
ลานาเอ็กซ์โป
of the Northern Hospital
นะครับแล้วก็มีการคัดสรร
are well-made Thai and well
ร้าน ที่เรียกว่า
The region
รวมถึงผลิตภัณฑ์
or historical site can be found both inside
ที่ เป็น พิเศษ นะครับมีความพิเศษ
outside over.
มานำเสนอให้ กับ
Check out our hand-picked the best
นักท่องเที่ยว ได้เข้ามา
location to make sure you don't miss the must-see
ชมแล้ว ก็ซื้อขายรวมถึงรู้จัก ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ
when you are in Chiang Mai,
ที่
one of the most charming city in Thailand.
ของจังหวัดภาคเหนือตอนบนเพิ่มมากขึ้น
A city where
ครับ